DKS เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับพี่ซีนะครับผมนะฮะพี่ซีเฟมิเลียนะฮะอยู่ผมเบิร์ดซิฟแฟมิลี่นะครับวันนี้มาต่อ
สวัสดีครับ
PORTAL สอง part สามนะครับ มา
ครับ
ใช้สมองต่อเลยพี่ซีคนเรียกร้องเราก็ต้องเล่นต่อ
ครับ อืมใจสมองอืมใจสมอง
<laughs> โคตรโคตร โคตรจะสมองอะ
ทรมานตัวเองอยู่
เอาไปพี่ไป เออเร็ว
อ่ะพอแล้วนะเฮ้ย
อ่ะ
ยะ จิ๊บ อ้าว
งอ
ไม่ใช่เหรอโบ๊ท อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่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 ดูว่า ผมคิดแรกผมคิดเป็นช่องว่างที่แท้ไม่กำแพงเว้ย อ๋อพี่ซีโดดโดดอะไรพี่ซีผมยิงเดี๋ยวผมยิง
เดี๋ยวนะ
โอเคโอเคนะ
อ่าแน่ใจนะแน่ใจนะ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ วันหนึ่งวันหนึ่ง โอเคพี่ ไปลองลองลอง
อ่ะพร้อมอุ้ยจึ๊บ
พี่กดปุ่มให้ได้กดปุ่มให้ได้นั่นแหละดีมากอีกทีนึง
อ๋อโบ๊ท
ต้องเร็วพี่ต้องเร็ว
แม่งต้องไปพร้อมกันเว้ย
โอเคโอเค อ๋อคนละฝั่งคนละฝั่งพี่ซีพี่ต้องยิงให้ผมฝั่งนี้
เออ อ่ะยิงให้ละ
อ่ะผมขึ้นรอผมรออย่างนี้แหละพี่ ผมรออย่างนี้แหละ
พี่
พี่ซีผมรออย่างนี้แหละ <laughs> รอกดไงเนี่ยรอกดไงพี่
ขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นวะ ทำไมพี่กระโดดไม่ถึง
เนี่ยเดี๋ยวผมก็ได้เดี๋ยวผมก็ได้เอาไว้ไว้ไว้
อ๋อโบ๊ทโบ๊ทยิงต่ำนี่หว่า
อ่ะพี่
ดีมาก แล้วพี่จะกระโดดถึงไหมเนี่ยเนี่ย เฮ้ยจึ๊บโอ้พอดีเป๊ะอุ้ย มันยืนไม่ได้เหมือนเดิมวะ
เขาไปแล้วไปไหน
ช่างมันเถอะ
เฮ้ยเลเซอร์พี่
อะไรวะน่ะ
มีเลเซอร์ด้วยวะ
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยไอ้นี่มันต้องเป็นไอ้นั่นแน่เลย
อะอะไรอะจรวด
ไม่ใช่จรวดใจยาวนี่โบทชัวร์
ดูดูดูชัวร์ดูชัวร์ครับสะท้อนแสงงอ้
นี่ โอ เฮ้ยมันปิดอะไรวะ
งอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบทอุ้ย
งอ
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโบทโบทมันปิดทุบข้างหลังมาแล้ว
อ้า
นั่นไง นั่นไง
โอ้ยเจ็บโอ้ย
พี่บอกแล้วว่ามันมีข้างหลังมาแล้ว แต่นะ โบททำอะไรวะ
ตัวใครตัวมันดิ
<laughs> เดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็จะปิดตึมไปโบ๊ทอุ้ย
In case you are wondering,
กูชนข้างๆมึงระเบิดได้ยังไง วะ
not need to be crushed to solve this test.
ต้องเอาเลเซอร์ยิง
เอาใหม่เอาใหม่เลเซอร์มีไว้ทำอะไรวะอยากรู้
พี่ไม่บอกฮะออกแล้ว ประเด็นต้องใช้สมองพี่
อืม อ๋อพี่รู้แล้วโบ๊ท
เลเซอร์ยิง พี่ซี
อะไร
พร้อมจำไหมพี่
จำอะไรไม่จำ
เร็ว
ไม่จำ
เอา โอ้ย
เนี่ยมันต้องเอามายิงไปฝั่งนู้นน่ะ เอ้ยนี่ดิยิงเข้านี่ดิ นี่พี่รู้แล้วโบ๊ทพี่เทพ นี่แน่นอน
อ่าแล้วก็ขึ้นข้างบนแสงขึ้นข้างบนยัง
ไปไปขึ้นดิโบ๊ทไปขึ้นโบ๊ทไปขึ้นไปขึ้นไม่ใช่ตรงนั้น
ไม่ตรง พี่สิ พี่ซี
มันปิดไล่มา โบ๊ทโบ๊ทนี่นี่มายืนตรงนี้โบ๊ทมายืนตรงนี้
เออ อ่า อ่าอ่า
เดี๋ยวรอพี่ส่งโบ๊ทขึ้นไป ไปแล้วไปเลยโบ๊ท
โอ้ยโคตรเท่ พี่แรงส่งแทบไม่มี
กระโดดโบ๊ทกระโดดกระโดด เดี๋ยวรู้สึกเหมือนมันปิดไล่หลังมาแล้วมาแล้ว
โดนแล้วพี่
แป๊บนึง
พี่ซีมาลง
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ฝั่งนี้แล้ว
ฮะ
เร็ว
ไปนู่นแล้วเหรอ
เออเร็ว
แล้วพี่ไปไงอ่ะ
เอาเลเซอร์มา พี่เดินมาก็จบแล้วพี่
อ้าวมันหยุดแล้วนี่หว่า
<laughs> พี่ถือมาทำไมวะ
กลัวตั้งนานเดี๋ยวถือไปด้วยถือไปด้วย
เออเผื่อได้ใช้
เผื่อได้ใช้
จำ ประตูเปิดอ่ะแค่นี้เหรอ พี่ซี
เปิดเปิดไมค์โบ๊ทเปิดไมค์
พี่ซีมีสีขาวอะไรให้ยิงปะยิงยิงยิงข้างนอกผมก่อนเออเผื่อต้องต้องเข้า เอาเฮ้ยเร็ว
อ่ะ เฮ้ยโบ๊ทข้างในไม่มีสีขาวอะไรเลยวะ
ช้ำนึงผมว่าผมต้องช่วยตัวเองละ
หรือว่ามันต้องแยกกันเข้าวะ
มันช้าไปไปนึง ผมว่าต้องมีทางเข้าพี่ ฮึบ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  ไปนึง
มึงคือแล้ววะ
มันต้องมีทางเข้าดิ
โบ๊ทโบ๊ทเปิดประตูให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ออกไปดู
ข้างบนว่างข้างบน
เดี๋ยวพี่เอาพี่เอาอันนี้ไปด้วย
พี่เนี่ยพี่ซีข้างบนมันว่างพี่
นะ
ข้างบนเรามันว่าง
ข้างบนว่างแล้วทำไมวะ
ดีพี่
จะ แล้วไงต่อ
พี่ซีผมว่าพี่ซีต้อง
หืม
พี่ซีต้องยิงยิงสีขาวให้ผมสักทีหนึ่งตรงไหนวะที่แบบจะพุ่งเข้าไปได้อะ
อืม
พุ่งเข้าได้เลย
นี่โบ๊ทโบ๊ทต้องเข้าอันนี้ไป
อ่ะพร้อมนะพี่
เดี๋ยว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 
พี่ต้องให้ผมพี่ต้องให้ผมนี่ก่อนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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  ถ้ากระโดดชนอันนั้นพี่ก็จะเข้ามาในนี้
ใช่ ใช่ เสร็จแล้วพี่ก็ ยิงยิงยิงให้ผมพี่ยิงข้างบนเนี้ยตรงข้างบนเนี้ยเห็นปะ ผมได้โดดลงมาแล้วก็วาร์ปลงไปทัน
ไม่โบ๊ทมันแรงส่งมันจะถีบโบ๊ทออกมาข้างนอกเลยนะเว้ย
ไม่แบบถ้าผมแบบ
นี่ต้องมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เออใช่แล้วผมก็พอถึงประตูปั๊บผมก็จะเข้าได้เลยมามามาพร้อม
เออ ต้องเข้าพร้อมกันว่ะจริงๆต้องเข้าพร้อมกัน
<laughs> โอเค
<laughs> ไม่ทัน
ไม่ทางเลย เออพี่มันต้อง มันไม่ใช่ทางนี้ดิ ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อันนั้นก็เหยียบเตะแตะไม่ได้นะ
พี่ไอ้เครื่องเนี้ยประโยชน์มันอ่ะมี
อืม
อ่าพร้อม ไปลูกพ่อ
โบ๊ทโบ๊ทมันเอาไปวางไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
นั่นไงพี่ นั่นไงพี่
เยเค
นั่นไงพี่
นี่ไงถือมาด้วย
เออ พี่
วิ่งมาโบ๊ทวางแล้ววิ่งมา
พี่ต้องยิงสีขาวให้ผมอ่ะยิงไว้ผมอันนึง ยิงยิงสีฟ้าข้างบนแล้วเออ
อ๋อนี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่
โอเคโอเค
ถอยหลังเข้ามาเลยโบ๊ทวางแล้วถอยหลัง
ฮึบ เข้าอ้า
เข้าเข้าเข้า โอ้โห
โอ้ ย
We should take a break from the official
สุด ยอด
เปิดมาก็งานหยาบเลย
testing process.
<laughs> มึงแยกชิ้นส่วนอีกแล้ว
อ่ะ รู้สึกจะมีแปดด่านใช่ไหมถ้าถ้าที่เห็นเมื่อกี้
ใช่
เอออีกด่านหนึ่ง
จบแล้วเหรอ
ไม่ไม่จบ <laughs> น่าจะจบ chapter ทูป่ะวะ
น่าจะ
เหมือนแบบ chapter หนึ่งจะมีหนึ่งด่านสองด่านแปดด่านอะไรเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้น โอ้ยถ้ามีแค่นี้แล้วจบก็ไม่คุ้มค่าเกมหรอกเฮ้ยซื้อมา
เออ ซื้อมาแม่ง
To complete this test, you
ซื้อมาแพงนะ โว้ย
เอ อตอนนี้แหละตอนนี้ถูก
need to find a set of
ซื้อราคาเต็มด้วย
ตอนนี้ถูกละ
Don't worry,
จะบอก
ตอนนี้ถูกละ
they are of no use to anyone.
โอ้โหตอนนั้นซื้อมาราคาเต็มอ่ะสองงานเป็นพันได้มั้งเนี่ย
This is just a thought experiment,
แล้วผมก็ได้เล่น
อืมเราไม่ได้เล่น
just to see how much time you waste thinking about these worthless
ซื้อซื้อมากะจะมาเล่นกับ สาวสาวไม่เล่นด้วย
กรรม
documents.
น่าเสียใจ
The correct time is zero seconds.
บอสบอสไปเลยเหรอ
ดูอยู่พี่
ไม่ดูรอบๆข้างกันเหรอ
ดูอยู่พี่ มีคันโยกว่ะ
เนี่ยมันมีปุ่มอยู่ตรงเนี้ย
ผมว่าเลเซอร์ต้องมีประโยชน์อะไรตัวอะไรลงไปวะเมื่อกี้
เลเซอร์ มันคือก้อนเลเซอร์เนี่ยไหลมันอ่ะ
พี่พี่
แล้วก็หล่นลงมาปู
ลงนี้ได้วะ
ไปไหนวะ
นี่ไง
ไอ้โบ๊ทอยู่ไหนวะ
ลงมาข้างล่าง
ลงบันไดไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ โอ้พี่แต่เกมนี้แม่งแม่งเสียวอ่ะ ทางลงแม่งเสียวอ่ะ
โอ้โหแล้วกว่าจะลงมาถึงไกลเสียด
แต่ไม่มีหายเลยวะ
อือหือ
ไม่มีหายเลย
ผิดทาง ไอ้โบ๊ทตรงนี้แม่งมืดว่ะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยด้วย
ใช่
ไม่ใช่ทางนี้ละมั้ง
เออผมว่างั้นแหละ
เกมมันคงไม่ open world ขนาดนั้น ขึ้นไปดูข้างบนกัน
มันมาให้เรายิงไปเป็นที่ที่อ่ะ
พี่สงสัยว่าปุ่มนี้มีไว้ทำอะไร
ใช่มีไว้มีไว้ไว้กด
กระโดดแปะไม่ได้ด้วย
มันต้องมีไว้กดดิพี่นี่พี่ซี
อืม
นี่ไง
นะ
หนึ่งสองอะไรสักอย่างเนี่ย
เดี๋ยวพี่มาดูฝั่งนี้กันฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่า ต้องไปเอาเลเซอร์มาเว้ยจริงๆความรู้สึกพี่คือต้องเอาไอ้ที่ใส่เลเซอร์นั่นน่ะมาเนี่ยเอามายิงตรงนี้เนี่ยโบ๊ท
เอาตรงไหนอะ
ต้องหาที่หักเหเลเซอร์มายิงตรงนี้
นี่ไงหักแหกหักแหกเลเซอร์
ซึ่งถ้าเกิดเราจะไปตรงนั้นได้เราต้องเข้าตรงนี้
นี่หักแหกเลเซอร์
อ่ะ
เอาจากไหนวะ
นี่ไงเอาในนั้นแหละ ในนั้นน่ะ
เอาลงเขาลงข้ามไม่ได้พี่
แต่ปัญหาคือเราจะไปหยิบยังไง
ต้องมีสักจุดแหละที่เราวาร์ปไปได้อะ ยิงแม่งมั่วๆเดี๋ยวก็เจอ
ตลกปะโบ๊ท
ต้องแรงส่งสูงกว่าพี่ซีอ่ะ ต้องมีแรงส่ง
อืม
เดิน
ยังหาที่ส่งไม่ได้เลยว่ะ
เดินไปนู่นเจอเสานู่น ไม่น่าจะใช่ ตรงนี้มีหนึ่งมีมีสองจุด นี่ไงพี่ซี
หนึ่งสอง
นี่ไงอีกจุดหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ยจานนี้ยากจริงว่ะ
กระโดดมาตรงนี้แล้วได้แล้วปะ เออตกอ๋อเออ ไอเซฟ
ต้องหาวิธีมาพี่มันต้องมีวิธีอ่ะ
โอ้โหแล้วแม่งลงท่อยังลึกมาก
ต้องไปเอาไอ้นี่ได้อ่ะไอ้อะไรนะ
ตรงนี้คืออะไรวะ
ยากกว่านี้
โอ้โห โอ้โหชนชนชน
พี่นี่ยากจริงว่ะ
เออยากมากอ่ะ หรือว่าเราโง่กันเองวะ
อะ ผมว่าต้องมีอะไรพื้นเนี่ยพี่ไอพี่ซีพื้น พี่ซีพื้น
เฮ้ยเห็นพื้นแล้วโอ้นี่ไง
โอ้โหพี่ซี
เราต้องกระโดดไปไหน
โดดโดดไปฝั่งนู้น
นี่โซนอันนู้น เนี่ยต้องกระโดดเนี่ยเนี่ยแล้วพุ่งมาชนอันนี้เว้ยชัวร์
เออผมว่างั้นแหละ
พี่จะโดดแล้วโบทอ่ะ
เอาเลยพี่
โบทโดดดีกว่าโบทยืนไกลว่ะ
โอ้โหโคตรเสียว อ้าวแล้วเกิดอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่พี่อ๋อ
อ๋อรู้ละรู้ละคิดเหมือนกันใช่ปะ
ใครมันเด้งขึ้นข้างบนอ่ะเห็นปะ
พี่พี่ต้องบินไปเอา
ใช่ <laughs> พี่ต้องบินไปเอา พี่เราต้องไปพร้อมกันไปผมไป
พี่ว่าพี่ต้องไปลำเรือช้ากว่าโบ๊ทหน่อยหนึ่งว่ะต้องรอมันบินมาก่อนอ่ะ เนี่ยต้องรอให้ลูกนั้นบินมาแล้วก็กระโดดลงไป
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ย
พี่ซี่เอามา
ยอ เลย แม่งเลย
กลับมาพี่
แบบนี้วะ
ยิงฝั่งนู้นกลับมา
อ่าโอเค สิไปยิงกลับมาก่อนอ่า
เออมาต่อ
ทำไม ไม่ใช่กระโดดพร้อมกันแน่นอน ไปเลยโบ๊ทเอาหัวไปมงมันปึ้ง
โอเคเดี๋ยว
เฮ้ยจุ๊บ อ้าวตก
ฮึบฮึบฮึบได้แล้ว ได้แล้วพี่
เนี่ยโบ๊ทยิงไปนู้นยิงไปนู้น โอ้โอ้
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วโบ๊ทไม่ใช่โบ๊ทมันไม่ใช่มันไม่ใช่
โอเค
ยกดิยกเออ แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ วาง
ไอ้โบ๊ทยิงทิ้งไปดิ อุ้ยล่วง
เฮ้ยอะไรมันหมุนแดงๆวะพี่ อะไรมันหมุนวะ
อ่ะ อันนั้นไหนไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันหยุดอ่ะ
พัดลมหยุด เออ อ้าวไอ้เหี้ย พี่ ที่ยึดผมไว้ว่าพี่ซีต้องไปตรงพัดลม
เฮ้ยพี่รู้แล้วโบ๊ทโอ้โหนี่แน่นอนเนี่ยอยากเล่นมานานแล้วโบ๊ทหยุดพัดลมโบ๊ทหยุดพัดลมหยุดพัดลมหยุดพัดลม
เออ หยุดแล้วได้ได้
เอาแล้วนะ
หยุดแล้วพี่เอา
จะไปแล้วนะ
มาเลย
เดี๋ยวลองลองมันหยุดสนิทกันโอเคเฮ้ยหยอ ไอ้โบ๊ท
<laughs>
ไอ้โบ๊ท
พี่ ผมก็อยากเล่นมานานแล้วเมื่อกี้ <laughs> อยากปั่นมานานแล้ว
ไอ้ซ่า
เอาเร็ว หยุดแล้วหยุดแล้วอย่าไม่แกล้งไม่แกล้ง
มาแล้วครับเฮ้ยจุ๊บ โอเค
ปึ๊บโอเค
แล้วเราไงต่อ
แล้วก็ปั่นพี่ซีเล่น
แล้วมันก็ไม่มีอะไร
ผมต้องไปไงวะ
ว่าพี่อยากเดินไปชนพัดลมนี่มากเลยอะ
พี่ซีพี่
อ๋อพี่รู้แล้วพี่ต้องมาเข้ามาปิดพัดลมในนี้แน่เลย นี่ไงที่ปิดพัดลม แล้วกูปิดไงเนี่ย เฮ้ยโบ๊ท
ฮะ
โบ๊ทต้องเข้ามาด้วยวะ
ผมจะไปหาพี่ยังไงวะ
นั่นดิ แป๊บนึง มันมีปุ่มปิดพัดลมอยู่เว้ยแต่ว่า
พี่ยิงไปยังไงวะพี่ซียิงจุดกันได้ยังไง
ฮะ แล้วบอกไงดีอยู่ข้างใน
ต้องเร็วต้องแรง
นั่นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะกระโดดทะลุนั้นมา
อ๋อโอเค ต้องเร็วต้องแรงพี่
เดี๋ยว พี่อยู่ข้างในพี่หาทางหยุดไอ้พัดลมนั้นก่อน
พร้อม ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าวู้ไม่ทันนี้เฮ้ย
อุ้ย แป๊บนึงพี่พี่กำลังหาทางอยู่โบ๊ท เนี่ยมันมีที่ยิงเลเซอร์อยู่ในนี้เว้ยแต่ไม่มีเลเซอร์
เอาเลเซอร์จากผมเปล่า
เอ้ยเออมันส่งมาส่งมาได้ป่าวะ จะไปเอาไงวะเนี่ย
ต้องส่งเลเซอร์ไปหาพี่เปล่า
ส่งมาไงวะ ในแถวนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวขอดูในแถวนี้รอบๆก่อนไม่มีอะไรเลย โบ๊ทโบ๊ทปิดพัดลมดิปิดพัดลมกันดิ
<laughs>
อย่างล่วงอยู่
โอเคมา พร้อม
ปิดปิดพัดลมกัน
<coughs> ปิดแล้วพี่
พี่ขอเดินไปดูเลยข้างนอกหน่อย เพราะแถวนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ๋อเจอแล้วไหม
อึ๊ส อ๋อไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แล้วไปยังไงวะพี่ซีต้องไปหากดปุ่มหยุดข้างในบ้านเลยสักอย่างว่า
อืม ข้างในมันมีปุ่มสองปุ่มไว้แต่ว่าต้องกดพร้อมกัน
งั้นผมต้องไปตรงนั้นให้ได้อะ
อืม
ฉะนั้นต้องเอาไอ้นี้มาวางซ้อนกันพี่ซี
อืม
นะ ไอ้เลย
เออ
ใช่ปะ
ใช่โบ๊ทเออ สองงาน
สามอัน ต้องวางสลับ
เดี๋ยวพี่กลับไปตรงนู้นกัน
ยิงไปยิงมาพี่ <coughs> กลับกลับง่ายมาก
ไหนลองลองเอาอีกอันมาเพิ่มดีวะ
มามามา มีทางเดียวแล้วพี่ พร้อมพี่ซียิงมาเลย
เออ
อ๋อ
หนึ่งอ่ะไป
บัม มันไหลไหมวะ
ทำไมมันมันไม่มา
เดี๋ยวไม่ให้
หรือว่ามันมาแล้วมันจะเลยไม่มาอีก
<laughs> ลูกเดียวอะ บัม ไม่ได้ว่ะพี่แล้วพี่ซีมาฝั่งนี้ด้วย
มันมาแล้วแล้ว มันต้องมีที่อื่นดิวะ
มีมีทางบันไดด้วยไง
เฮ้ยโบ๊ท มันมีสองอยู่ฝั่งนู้นด้วยอ่ะ นั่นน่ะ
เลขเลขสองเหรอ
เออ อืม โอ้โห มึงทำมาให้ใครเล่นถามจริง
จะไปยังไงวะพี่ปัญหาคือจะไปยังไง
อืม อ๋อโบ๊ท พี่รู้แล้ว
พี่แม่งรู้ทุกอย่างอะตอนเนี้ยรู้แม่งไม่ได้ที่
นี่นี่พี่รู้แล้วโบ๊ทพี่ believe เดี๋ยวหาที่เปิดก่อน มันเปิดตรงไหนได้บ้างวะ ตรงนู้นเปล่าวะ
เออยิงเลเซอร์ไงพี่ซี พี่ซียิงเลเซอร์ตรงนู้นเออยิงเลเซอร์ตรงนู้น
ตรงนี้ ตรงนี้คือแม่ตรงนี้ก็ยิงไม่ได้วะ
โอ้โหเฮียยิงก็สูงเลย
โอ้โหนี่ไง ช่วยกันยิงแน่เลย
ยังไงวะพี่
ถ้า นี่อันนี้ก่อนเว้ย เสร็จแล้วก็ยิงออกมา ออกมาตรง นี้ ให้มันเข้าไปในนู้นเว้ย แล้วพี่อ่ะไปส่องไปส่องจากตรงนู้นอีกทีนึง น่าจะใช่แหละ
โอเคนะผมต้องหยุดหยุดหยุดก่อนใช่ไหม
เพราะ อ่ะอ่ะหยุดหยุดไปหยุดพัดลมก่อนหยุดพัดลมก่อน
โอ้หยุดให้พี่ เอาเลยพี่จะเอาสีฟ้าออกทำไมอ่ะ
หืมก็พี่ต้องกระโดดไปทางนู้นไง
ไม่พี่ต้องโหลดเดี๋ยวมันต้องใช้พี่ยิงไปเลยเดี๋ยวผมใช้
ไม่ไม่โบ๊ทโบ๊ทเปิดเปิดปิดปิดพัดลมก่อนเว้ยแล้วเดี๋ยวโบ๊ทมายิงตรงนี้เว้ย
ไม่เดี๋ยว
เนี่ยแล้วโบ๊ทก็ยิงยิงอันเนี้ยแล้วก็ยิงอีกอันหนึ่งตรงนู้นให้มันเข้าไปข้างในนู้นน่ะ นึกออกปะ
ยิงเข้าไปมันยิงไม่เข้านะพี่
ไม่ใช่พอโบ๊ทเอาเลเซอร์ไปยิงอันนั้นใช่ปะพัดลมก็จะหยุดใช่ปะแล้วให้พี่ข้ามไปของนู้นเว้ย
ใช่ อ่า
เนี่ยแล้วโบ๊ทก็ยิงสีเหลืองตรงนี้
อ่า
แล้วยิงยิงสีแดงตรงนี้
ตรงไหนแดงไหน
เนี่ยตรงนี้
โอเคปะ
ให้ให้แสงมันให้แสงเลเซอร์มันเข้าไปในนู้นน่ะ
โอเคปะพร้อม
เอออ่ะ มา เราจะมาลองดูกันว่าด็อกเตอร์ซิฟิเลียทำได้หรือไม่
ด็อกเตอร์นะครับไม่ได้ก็เป็นด็อกด็อกธรรมดา
ไปแล้วครับ อู้ชนชนชน
โอเคเปิดแล้วนะ
อ่ะ ไหนส่งมาสิ
ยิงเลเซอร์แบบ ได้พี่ถึงไหม
เดี๋ยวหาอยู่ นี่ไงมาแล้วเฮ้ยหันหันซ้ายหน่อยหนึ่งบด ซ้ายเกิน เนี่ยต้องยิงให้โดนแล้วเนี่ย
ได้ไหม
ขยับไปซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง เออนั่นแหละ ไม่ตรงว่ะโบทขยับซ้ายอีกซ้ายอีก อีกนิดนึง อีกนิดนึงเอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นเอาขึ้นได้ปะ
ผม ผมว่าพี่ พี่ขยับรูง่ายกว่าไหม
เออนั่นน่ะนั่นน่ะเมื่อกี้จะได้แล้ว
เอาเลเซอร์หยุดแล้วพี่ โอเค เรียบร้อย เอาแล้วเว้ย
บินมาโบท
วู้กูได้คานเมื่อกี้
เคกว่าจะผ่านว่าไงโบท
เออสวัสดีพี่แท็กแท็ก เออ
แท็กแท็กหน่อยแท็กแท็กแท็กไม่ถึงอือ
เอ้ ย
โอ้โห รู้สึกว่ายังไม่หมดเลยนะมีประตูด้วยนะ
กด
อ่ะนับสามสองหนึ่งเปิด
หนึ่ง เอาแล้วเดี๋ยวประตูยังปิด
เฮ้ยยังไม่หมดว่ะ
ยังมีคุ้มคุ้มกับเกมหน่อยราคาเกมหน่อย
แผ่นใส่แผ่นซีดีแล้ว
อีกแล้ว ต้องหาแบบนี้ไงอยู่อันนี้เลย
อ๋อดีใส่เลยโบส ใส่เข้าไป
เข้าไป นั่งดูหนัง
Very good. You found those useless blueprints.
มันนั่งเฮ้ยนั่งได้ด้วยว่ะ
Well, I do need you to be in the room so I can see them.
เหมือนกู อ่านกันออกอะ
I want to be clear.
ภาษาพวกนี้
There's no reason whatsoever for you to look at them. Done.
โอเคอุ้ย
Uh,
เอ้า
I suppose.
วาร์ป
ไม่พออีก น่าจะจบด่านแล้วมั้ง
ใช่
ใช่ไหมเมื่อกี้อันที่แปด
โอเค มาปลดล็อกแล้วมาด่านสุดท้าย
อ้าว Achievement unlock
อ่าเดี๋ยวท้ายกันแล้ว
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
นะครับ เอา
I want you to stop.
ไม่ใช่อะไรนี่บอส
Maybe I shouldn't send you
ใช่ มันจบไปเนี่ยพี่
จบแล้ว
outside of the usual testing courses.
ด่านนู้นอ่ะ
จบด่านที่สองแล้วนุ่นด่านที่สามอยู่บน
ใช่
Human traits.
นุ่น
And trust me,
โอเคงั้นเอาไว้ต่อ part หน้าแล้วกัน
จบ part เดียวครับต่อ part สี่ครับ
I know you are good
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
traits.
สวัสดีครับ
subscribe นะครับสวัสดีครับ
นะเต้นกัน
มีช่องพี่ซีที่ไว้ใน description นะครับบ๊ายบายวู้วู้
บ๊ายบายเต้นให้ดูด้วย